สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพายกระซิบหรือภิกษุณีปายได้ออกมาเปิดเผยคำทำนายปี 2566 ไว้ดังนี้ครับ ปีนี้เป็นปีที่พูดจริงๆเลยว่าค่อนข้างจะเละเทะดูเหมือนพูดให้ตระหนกให้กลัวแต่จริงๆถ้าเราน่ะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่มันเสี่ยง มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่บางคนถ้าจะถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสี่ยงเพราะฉะนั้นน่ะอย่างแรกเลย ถ้าจะเดินทางไปไหนดูและต้องทำประกันไว้ก่อน ดูความปลอดภัยของยานพาหนะ ถ้าตัวเองไม่ได้ขับขี่ก็ดูว่าเขาเช็คไหม อย่างนี้ก็จะปลอดภัยขึ้น ถ้าเริ่มเห็นว่ามีคนแปลกๆเข้ามาให้วิ่งหนีไปก่อนแล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญถามว่าปีนี้ เห็นแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ปีที่แล้วมีคนในวงการบันเทิงเสียชีวิตเยอะปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ปีนี้มีทั้งตามเกณฑ์ตามอายุ แล้วก็จงใจเพราะว่า 1. งานน้อย 2. ถูกบูลลี่หนักจนมีความเครียดสะสมนานเกินไป เท่าที่เห็นไม่ได้เสียจากโควิดหรือโรคอะไร จะเป็นเรื่องของการตัดสินใจของพวกเขามากกว่าถามว่า เยอะไหม ตามจำนวนตอนนี้ก็มีคนสำคัญที่หลายคนรู้จัก เห็นแล้วจะตกใจประชาชนต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในปีนี้ ปีนี้ให้เน้นในเรื่องของอาหารการกินที่เป็นของสด ถ้าเราอยากจะทำอาชีพเราจะต้องเน้นอาชีพของเราต้องหาเงินแล้ว เป็นปีที่ยากลำบาก 1. หากินจากอาหารสดของสดผักผลไม้เนื้อสัตว์บางอย่างทำให้ราคาถูกขายให้ดี ทำให้สดทำให้ปลอดภัยยังไงก็เป็นอาชีพที่ตั้งตัวได้อยู่แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดแพรรี่ไพวันซัดเจ็บจนจุกบวชไม่ถึง5 พรรษาจะมาเป็นครูบาอย่างไงก่อน แพรรี่ไพวันซัดเดือดบวชไม่ถึง5 พรรษาจะมาเป็นครูบายังไงก่อนลั่นอีกหลายข้อความเช่น ทำตัวเคร่งแต่เพ่งบุรุษไม่ไหวนะคะ กำลังเป็นกระแสที่สังคมให้ความสนใจในขณะนี้เรียกได้ว่าร้อนแรงไม่แพ้ข่าวอื่นๆเลยเมื่ออดีตโยมอุปถากออกมาแฉกับสื่อมวลชนว่าครูบาชื่อดังแอบคบหากับผู้ชายคนหนึ่ง โดยยังนำภาพที่อ้างว่าเป็นของลับของพระเกจิส่งให้ผู้ชายที่คบหากันเป็นแฟนแถมยังมีหลักฐานภาพแชทของอดีตคนที่เคยคบหากับพระรูปดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งล่าสุดแพรรี่ไพวันวรรณบุตรหรืออดีตพระนักเทศน์ชื่อดังพระมหาไพวันได้โพสต์ภาพสวมจีวรบน Facebook ไพวันวรรณบุตรพร้อมกับใส่แคปชั่นไว้ว่าครูบาเดียวที่ฉันศรัทธาคือครูบาไพวันเท่านั้นค่ะจบ จากนั้นยังได้เพิ่มข้อความใต้ภาพดังกล่าวไว้ว่า พระบางรูปท่านเป็นนักบวชแต่พระหลายรูปเป็นแค่นักแสดงจบค่ะ ทำตัวเคร่งแต่เพ่งบุรุษไม่ไหวนะคะซ่อนผัวซ่อนเมียไว้หลังกุฏิแบบนี้ขอเลือกศรัทธาดีกว่าตัวแม่แต่ไม่แคร์จีวรไม่ได้นะหญิงบวชได้ไม่ถึง5 พรรษาจะมาเป็นครูบายังไงก่อนบาเดียวที่ฉันพร้อมถวายเงินคือบาร์โฮสเท่านั้นค่ะจบความคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบได้มาเตือนเกี่ยวกับคำทำนายปี 2566 ไว้ดังนี้ มีเรื่องอะไรที่วิกฤตบ้าง ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพรายกระซิบได้กล่าวว่า ปีนี้ เรื่องหลักๆเลยคือเรื่องเสียชีวิต ทางบันเทิงทางการเมือง สิ่งที่ไม่ควรพูดและสิ่งที่ควรจะบอกให้ทุกคนระวังไว้ เรื่องประชาชนปากท้อง จะต้องระวังการกู้หนี้ยืมสิน ใช้ไม่หมด เรื่องนี้จะทำให้คนฆ่าตัวตายคิดสั้นเราจะเห็นข่าวเยอะมากเรื่องคลั่งฆาตกรรมเยอะมาก น่าจะมากกว่า 3-5 เคสใหญ่ๆ เป็นหน้าที่หลักของนักข่าวและตำรวจ เรารู้กันอยู่แล้วว่า เกิดจากอะไร รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เราหวังเอาไว้ ผู้ใหญ่ที่เราหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่ด้วยผู้ใหญ่คนนั้นทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงเศรษฐกิจ มันเลยทำให้เกิด คนเสียชีวิตมากขึ้นส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการจบชีวิตเอง เรื่องของการโดนหลอกเรื่องของการลงทุน จะมาเป็นเรื่องใหญ่มากๆเสียเงินเยอะ เสียหายหลายพันล้าน จากคนที่มีชื่อเสียง อยากให้ระวังเยอะ อยู่อย่างระวังตัวอย่าไว้ใจใครการลงทุนไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรี ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองใครที่คิดจะขยายเต็มที่เพราะคิดว่าท่องเที่ยวกลับมาแล้วให้ลดสเกลลง สมมติ คิดว่าจะขยาย 100% ให้เหลือสัก 20-30% ก็พอแล้วค่อยๆโต และจะปลอดภัยคนไทยต้องดูแลตัวเองในปีนี้ ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพายกระซิบยังได้กล่าวถึงเหตุการณ์รุนแรงน่ากลัวในประเทศไทยเห็นว่ามีคนเสียชีวิตเยอะจากทั้งยิงทั้งมีดทั้งมีการลอบทำร้ายค่อนข้างเยอะ ยานพาหนะที่มีล้อ หลายล้อนั้นเหมือนรถทัวร์รถบรรทุกเครื่องบินอะไรแบบนี้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะความคืบหน้าล่าสุดภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทองแต่หลวงพี่น่ะมองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอดหรือกระต่ายไฟ สีเขาทองจริงแต่เขาน่ะทองแบบอ่อนแอ ทองแบบทรมานกระต่ายดิ้นรนสู้มากกว่าทุกปี ถึงแม้มีความเป็นไฟบางคนโกรธแต่มีแรงที่พุ่งทะยาน แต่แบบโกรธที่อ่อนแอแต่ทำอะไรไม่ได้ปี 2566 จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอปี 2566 เป็นปีที่ควรสะสมบุญปี 2566 จะเป็นปีเกี่ยวกับศาสนาความเชื่ออะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมาก ถ้าจะจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้น แต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอด ให้ใช้ หลักในการแก้เคล็ดว่า เวลาเราพูดพยายามอย่าพูด 2566 ให้ใช้ 2023 กระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้นแก้เคล็ดโดยการใช้ 2023 ความแข็งแรงของความร้อนของไฟ และความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพลหรืออยู่ใต้อิทธิพลมีความแข็งแรงมากกว่าเลข 66 66 จริงๆน่ะมองแล้วมีทั้งความรักความเป็นเสน่ห์แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อน การยอมการถูกอ่อนข้อการถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลย แก้เคราะห์ด้วยการออกว่าเป็นปี 2023 ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิตจะเป็นการแก้เคล็ดในตัว แล้วในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับศาสนาหรือจะต้องแบ่งให้กับศาสนาแล้วกรวดน้ำเยอะๆ จะช่วยได้ดีเห็นชัดๆเลยว่าศาสนาน่ะมาแรง ทั้งบวกและลบ ข่าวเกี่ยวกับศาสนามาเยอะ และ หาเงินจากศาสนาได้เยอะ วิกฤตโควิด -19 การท่องเที่ยวดีอยู่แต่คนยังติดเยอะอยู่ เปลี่ยนชื่อกลายพันธุ์เยอะ คนก็ยังทนอยู่ได้ คนจะเสียชีวิตจากหัวใจปอดตับเยอะไข้ที่ต้องฉีดยาเมื่อไปต่างประเทศ ท่านโยมบอกว่าอยากให้ระวังพาหะจากสิ่งเล็กๆแมลงเล็ก เกี่ยวเชื่อมโยงกับโควิดดีไม่ดีวันหนึ่งน่ะอาจจะได้ยินข่าวว่าโควิดติดได้จากโดนยุงกัด